สวัสดีค่ะ เยอรมันไทยอีสาน Ich fahre mit dem Auto zur Schule. ฉันขับรถไปโรงเรียน แล้วเราจะมาดูอีกคำหนึ่ง Ich bin mit dem Auto zur Schule gefahren. Ich bin mit dem Auto zur Schule gefahren. ฉันขับรถไปถึงโรงเรียน เหมือนอันนี้เหมือนกับว่าเราขับไปแล้ว เราถึงแล้วนี่นะ แล้วมาดูการเดินว่าเราจะเดินไปโรงเรียนยังไง Ich gehe zu Fuß zur Schule. Ich gehe zu Fuß zur Schule. ฉันเดินไปโรงเรียน เรามาดูอีกคำ Ich bin in der Schule. Ich bin in der Schule. ฉันอยู่ที่โรงเรียน ทีนี้มาดูฉันออกจากโรงเรียน Ich komme von der Schule. Ich komme von der Schule. ฉันมาจากโรงเรียน เราจะใช้อีกคำหนึ่งก็ได้ Ich bin von der Schule. Von der Schule gegangen. ฉันออกจากโรงเรียน Ich bin von der Schule gegangen เหมือนกับว่าฉันออกมาแล้วอย่างนี้